เอาละครับได้ละหมองนั่ง บ่าวเตอครับลุงแม็กครับพากันเดินทางไปที่ตลาดช่องตาอูครับพี่น้องผู้ลุงแม็ก
โดยปกติแหละถ้าเราจะออกต่างประเทศนะครับเราต้องขี่เครื่องบิน
อ่า
วันนี้เราขี่อะไร
เครื่อง <laughs> ขี่ยนต์ขี่จักรเนาะรถจักรเนาะ
รถจักรครับ
รถจักรพ่วง
จักรว่าจักรก็ต้องจักร
โอ้พุ่นอ่ะคนไหมพุ่นอ่ะ เออคนมันยางมากพุ่นอ่ะคนคน
เมืองเมืองเขาก็แบกเฮ็ดมาคน
โอ้ โอ้ ได้เฮ็ดพร้อมนะครับได้เบียร์น้ำ
ระยะทางในการ
รถพ่วงครับพี่น้องมีรถพ่วงแบบนี้
นั่งเครื่องระยะทางในการนั่งเครื่องก็ค่อนข้างจะยาวนานจักหน่อยหนึ่ง
ประมาณจักชั่วโมงครับ
สามนาที แค่สามนาที
แค่สามนาทีก็เสียวแล้วโอ้บักพร้าวนะครับ
สินค้าส่งออก
บักพร้าวเนาะ
มะพร้าว
โอ้ครับเลาะไปเรื่อยๆได้กันเลยนี่
ไอ้ลงไปลุมสุดเลยวะ ครับครับ เออเราไปส่งลุมสุดแล้วจังค่ายขึ้นมา
โอเค
ครับ
ตลาดช่องตาอูครับฮอดแล้วครับพี่น้องบ่าวเตอครับลุงแม็กนะครับ พากันเดินทางมาถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยครับ โอ้คัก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 มันเป็นเฮือนเป็นลังเป็นหยังเป็นหยังเป็นตัวนี้ เออพูดสุดๆคนละมาทางในคน โอ้ใหญ่เติบเนาะ
ยายเธอ
เสื้อผ้าหน้าแพร่หมวกมือมีพวกเบิดเนาะ ของอยู่ของกินไว้บ่
สังเกตเสือบ้านเขาเนี่ย
เออ
มันมีสองแขนกัน
โอ้เนาะ
โอ้
คือกันกับบ้านเฮาอยู่เนาะ
คือกัน
เออ คล้ายๆกับตลาดช่องเมฆบ่
จากกี่สองเมกจะเป็นแบบนี้แต่เย็นนี้โมแมนแล้ว
บ่มีแล้วบ่
เขาโมกมาหมองนี้แล้ว
โอ้เขาย้ายมาไว้พี่แล้ว
อ่ามันเป็นสถานกงสุลแต่กี้มันมีตลาดเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว เขาเรียกว่าจุดผ่อนปลน
อืม
ก็คือขามมาเป็นตลาดซื้อขายได้
อืม
จุดผ่อนปลน
โอ้ลงบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยค่ะ เอาละครับบ่าวเตอเดินทางมาถึงแล้วครับนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับตลาดช่องตาอูมาปุ๊บก็จะเห็นผู้สาวก่อนเลยปั๊บนี่ครับพี่น้องเนี่ย ผู้สาวช่องตาอูแม่นบ่
แม่น
สบายดี
สบายดี
อ่าตลาดเฮานี่เขาย่อเปิดจะโมงเข้าจะโมง
เปิดจักโมง แปดโมง
แปดโมงเช้าบ่
แม่น แปดโมง
ฮอดจักโมง
จักโมงแล้ว สามโมง
สามโมงแลง
แม่น
โอ
บ่าย้สาม
ใกล้สิเบิดแล้วนี่เนาะ
แม่น
ใกล้สิปิดแล้วบ่นี่
จักหน่อย
จักหน่อยบ่
โดย
อันนี้มามาจากไสนี่
มาบ้านเฮียงอยู่ใกล้ใกล้
ใกล้ๆนี่บ่
แม่น
อ๋อคนบ้านนี่ที่มีแต่คนงามๆบ่ เอ๊ะงามอีหลีวะ ผู้สาวงามๆแต่ละครับพี่น้องครับบ่าวเตอกะ คุยนำเพิ่นจักหน้อยนึงนะครับ ของเพิ่นเอามาขายนี่ก็มี ประเภทเป็นเครื่องดื่มเนาะก็มี เออของกินของอยากของสูบของบ่สูบแต่ละครับพี่น้องครับได้หมดเลยนะแล้วก็บรรยากาศก็ยังมีหลากหลายพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นประเภท
งาม
เฮ็ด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 
โอ
เฮ็ดได้จ้าโลหะสิบบาทจ้า
้ อิหยังก่อโลจักบาทก่อ
โลละห้าสิบบาท
เหมาดิจักบาท
เมาหกสิบ
บ่ให้ร่วมแม่ค้าน่ะเหมาร่วมนะจักบาทร่วมแม่ค้า
แป้งดอกขาย
ร่วม
โอ้ยมากเด้
ตึก
ร่วมสองเลย
อืมมากหมวกแม่ค้าวะไปซื้อได้บ่หมวกนี่
นะหักบ่ เฮ็ดพอไฟช่องตาอูเปิดราคาที่ห้าสิบบาทเด้อนะครับอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆที่หลัง
เออ อันนี้หอยพี่น้องหอยหอย อันนี้หอยฝั่งสปปลาวครับนี่
ๆหอยหน้าหอยขีดกระตาย
หอยที่กระต่ายนี่บ่ท่านซื้อได้เอานี่มีคนเฮ็ดให้กินสิซื้อเมื่ออยู่นะเฮ็ดให้กินได้บ่ใส่
นี่นี่ละ
โอ้มาได้ใส่นี่มาได้ใส่มาได้ใส่นี่
แม่ค้ามาขายหอยครับ
ฮะ
เอาบ่เอ็ด
โอ้มันเอาเห็ดไปหาเห็ดมาครับพี่น้องครับ
หอย
หาเฮ็ดมาเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยเห็ดละโงกบ่
สองร้อยเบิดนี่สอง
สองร้อยโอ้ยมีเห็ดสดๆครับมาใหม่ๆครับสองร้อยครับพี่น้อง
สี่สิบ
มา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 เฝ้ามาเที่ยวตลาดช่องตาอูครับเพิ่นเอามีเห็ดมาขายอืมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งร้านสุดท้ายแล้วมีหยังเพิ่นขายหยังร้านสุดท้ายเนี่ยมา
ขาวสั่นแต่ว่าขายให้เจ้าไปย่อมแพ้
อืออันนี้ก็เห็ดละเห็ดละเห็ดเห็ดเพาะคือกันพี่น้องเลย
พออ่อนๆอ่อนๆจ้า
เห็ดเพาะเห็ดเพาะอ่อนๆเลยนี่พี่น้อง มาใหม่ๆเลยเนาะ
จ้า มาใหม่ๆขอ
คุณแม่ซื้อหยังเมื่อเนาะนี่เนาะ เห็ดเพาะคือกันบ่ครับอู้นั่นปลาอะไรหรือ
ปลา
ปลาปลาบักใหญ่ตัวเดียวโคโลเลยปลาก็ได้
เออปลาอย่างสิ
อืม
ปลาปลาขอบ่
อันนี้ อันนี้เห็ดว่างครับพี่น้องครับเห็ดว่างครับนี่เห็ดว่างอาหารว่างนะครับประเภทอาหารว่าง <laughs> เออเบิดนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดช่องตาอูครับ เข้าไปนี่ก็จะเป็นสปปลาวแหละครับนี่ เดินทางเข้าไปนี้นะครับสปปลาวเลยนะเป็นหมู่บ้านนะครับ ส่วนในตลาดก็จะมีร้านค้านะครับ มากมายเป็นร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้าก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์บริการแบบนี้ เที่ยวละ ยี่สิบ บาทสำหรับคนไทยที่เดินทางมาเที่ยวตลาดช่องตาอูนะครับมาพี่น้องเดินทางมา ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะฮะก็จะเป็นบรรยากาศประเภทแบบตลาดตลาดอาหารการกินนะครับ แล้วก็เห็ดจำนวนมากนะครับ เห็ดจำนวนมากก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็นเป็นอาหารประเภท เห็ดครับเห็ดครับพี่น้อง <laughs> พอกันอีกแล้วอาจารย์เป็นว่าเออย่างเบิ่งให้มันครบครบทั่วๆซะก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะจะหาว่าเรามาไม่ทั่วถึงนะครับนี่เห็ดเห็ดเพาะเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงมันสิเลยนี่มดแดงนี่ผู้สาวมาขาย นี่ผู้สาวสมน้อยผู้สาวสมใหญ่ผู้สาวสมตุกลุกตุลุยนะพี่น้องเอ้ยตัวแข้งเถอะเนาะนี่เอาเข่าจำบางเนี้ยคือที่แซ่บ <laughs> เออแม่ค้ากับสีเมื่อล่ะเด้
เออ
เออ เตรียมสีเมื่อล่ะ
แม่ค้าขายเบิดเดี๋ยว
ได้ ได้ยังมาขายวันนี้ได้ยังมาขาย
ไปเฮ็ดละโงกเฮ็ดพอเขียดกบ
อืม
หลายอย่างขายค่ะ
เบิดบ่
เบิดเดี๋ยวค่ะ
เบิดแล้วมืออื่นมืออื่นมาบ่
เมื่อบัดนี้ มื้ออื่นบ่ได้มาค่ะ
โอ้แสดงว่าตลาดนี้บ่ได้เปิดทุกมื้อบ่
แม่นเปิดวันพุธวันศุกร์วันจันทร์ค่ะ วันศุกร์จังได้มาใหม่
วันพุธ โอจันทร์พุธศุกร์อืมจันทร์พุธศุกร์เนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยโดยขอบใจเด้อ ว้าผู้สาวคือจะส่งจากอายเนาะหันหน้าหนีลงขวางเลยเพราะมันปิ้งป่าเนาะคนน่ะเอ้ยแต่แพงแต่แพง ตุปุติปิตะปอยตะแปะอยู่เนาะ <laughs> ผู้สาวครับพี่น้องครับผู้สาว อืมอืมตั้งนี่ก็ผู้ใหญ่ขึ้นมาจักน้อยนะครับขายเฮ็ดอยากเมื่อแล้วเด้กาเบิงอืมเบิงหน้าแม่ค้าเนี่ยส่งจากเมื่อแล้ว หันข้างใส่แปงแง่งนะครับ <laughs> คือสิอยากเมื่อแล้วล่ะกาว่าขายดีบ่ครับมื้อนี้เฮ็ดน่ะขายบ่ดีบ่แต่พ่ออารมณ์บ่อยากดีปานใดเนาะ <laughs> แต่ว่าขายอยู่ดอกเรางามเออกลับเมื่อผัวเราก็บ่ให้เราดอกเขาเราขายบ่ดีก็ได้อืมอืมเมืองเฮ็ดนี่นะพี่น้องสวดกะละมังจะพุ่งจังพังอยู่เอ้าลุกซ้ำเนาะกำลังนอนมีแฮง <laughs> อ๋ออันนี้เอาเอาหยังมาขายเนาะมื้อนี้เนาะ
ขายเฮ็ดเบิดแล้ว
ขายเฮ็ดบ่
แม่น
ขายเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้า
ป๊าดแม่ค้าหยังมางามคักแท้พี่น้องเอ้ยเออปานนางงามมาแม่ค้าก็ได้เนาะนี่คนนี้มื้อนี้คนมาขายโอ้ได้หยังเมื่อครับอันน่ะอันนี้หยังครับนี่ไอ้โสมบ่
อิหยังเกาะเขาเอิ้นหยังปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกกับไข่มดแดงปลาได้ปลาไหลเผือกเมื่อนี่รับรองเลยเสียกแน่นอน <laughs> เออบ่ได้รับได้นอนได้พวกเจ้าถือปลาไหลเผือกเมื่อคนละมัดละมัดนี่นะเห็นในกระแตหูครับลุงแม็กตัวนี้ไหมลุงแม็ก
งามบ่ผู้สาวขายน้ำ
ลุงแม็กเกี้ยวสาว
งามงามความงามหลากมาจากเมืองกุสุมาเพิ่นเพื่อสิฮอดด่าน
นี่บ่ น้องหยัง
เอามาให้ครบคนนี่สามพุ่นนี่
น้องหยัง
วางก่อน
เกดแก้ว
วาง
น้องเกดแก้ว
จกมาอีก
แม่
อืมโอ้ยเรางามอีหลีคือสมกับตาแม็กมาซื้อน้ำเราอยู่ดอก
ผมมาซื้อประจำน้ำแล้วแซ่บ
อย่าให้เรายิ้มเด้อคันเรายิ้มแล้วละลายเด้
ยิ้ม ยิ้มบอกนี่หูรับตับใหม่เลย
อืมใจละลายกันเลยทีเดียวครับ
น้ำแข็งนี่เปื่อยวับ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 เลยมันละลายเร็วแล้วยิ้มแล้วขายบักพร้าวน้ำได้
แม่นบ่
แต่ว่ามีผ่าขายแล้วถุงกับบ่มีให้อุ้มอุ้มเมื่อคืนอุ้มดิ่งอุ้มบักพร้าวนี่
ก็บ่ได้กินซ้ำแม่นบ่
กิน
โอ้ซื้อหมวกบ่นี่
คือว่าเอาผ้ามานำ
โอ้ใส่ผู้เดียวหกอันเจ็ดอันเนาะหมวกเนาะ
ลืม
แน่นอนอยู่ในลุงแม็กครับพี่น้อง
พุ่นยาของขึ้นพุ่น
ยาของขึ้นอีก
แม่น
แสดงว่าอยู่เฮือนบ่ค่อยขึ้น
พอเริ่มขึ้นแล้วนี่มันหนักแห้ง
<laughs> ลุงแม็กอ๋อ
ยังว่าได้เมื่อบานเนี่ย
แม่เฒ่าก็ได้
ไปหลายเมื่อมันสิเน่าบ่ได้งูเมื่อบาน
โอ้เก็บเครื่องเก็บของเมื่อเราได้บาดนี้เอ้าน้องเกดแก้วน้องเกดแก้วนี่มาขายเครื่องตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมง
โดย ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนฮอดสามโมง
เจ็ดโมงเช้าฮอดสามโมงแลง
แม่น
มาจักมื้อ
สามมื้อ
มื้อหยังแหน่
มีวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันศุกร์
อืมจันทร์พุธศุกร์
แม่น
คันมาก็ได้เห็นน้องเกดแก้วโลดขายน้ำนี่ล่ะติ
แม่น มานี่ก็มาแวะเลยเด้อ
มาแวะโลดแม่นบ่
แม่น
อยากกินน้ำเป๊ปซี่เย็นๆน้ำหวานๆนี่มาโลดแม่นบ่
แม่น
ฮะไม่อย่างเราเนี่ยโอ้โหมีหมดเนาะอันใดก็ได้เนาะใส่ผู้เดียวก็หาอันหกอันหมวกเพิ่นน่ะเอาน้องไปแก้ส่วนส่วนคนมาเที่ยวเนี่ย
ซื้อเราว่าเสือกผมมีใส่ไห้ด้วยถือเอา
เอาเว้ารถเว้าเลยเว้าเลยแบบมาเด้อมาเที่ยวซ่องตาอูสิ
มาเที่ยวช่องตาอูเด้อ มาก็มาแวะร้านน้องเกดแก้วได้เด้อ
โดยอันนี้เป็นของใช้นะครับของใช้นี่ของใช้เสื้อผ้าสังเกตเบิ่งเสื้อผ้าเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะก็มีสองแขนคือกันนะครับนะ <laughs> เออผู้สาวหัวเลยผู้สาวก็ได้ <laughs> ผู้ชายไอ้สิขึ้นเมื่อหรอบ่นี่
ครับ
จักหน่อยใช่ไหมไปย่างตัวเด้อ <laughs> หากันมาฮอด
คุณไม่ได้พี่น้องครับ
โอ้มารี่ขายรี่ขายเฮ็ดอยู่พี่อีเบะเป็นอะไรสบายดีอืมขายเห็ดเพาะอันนี้งานเห็ดเพาะ
ก็ตายไปแล้ว
กระเป๋ากับพี่อู้พี่น้องทางพี่ปลาน้ำโขงพี่น้องปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงเห็นปะ
โค้งไง
ปลาน้ำโขงใหญ่ปลาน้ำโขงใหญ่
อ่าหน้าวันเนื้ออ่อน
นี่ครับ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนนะฮะ
จ้า
ก็ถุงเท่าไหร่ครับจังสิ
เนื้ออ่อนปลากด
ขายยังไงเนาะ
สองร้อยห้าสิบมันนี่ก็สองร้อย
ถ้าเป็นตัวตัวแบบนี้คือสองร้อยห้าสิบบาท
แม่
นี่เป็นกิโลไหมหรือว่าเราชั่งไว้เรียบร้อยแล้ว
โลกว่าน้อยหนึ่งโลหนึ่งขีด
โลกว่าบ่ อ
อันนี้โลหืนึ่งขีดสองร้อยเก้า
ม นี่ก็มีปลาโกดเนาะ
อันนี้สองร้อย
นี่มีพวกปลาต่างๆอันนี้เป็นปลาน้ำโขงเลยเป็นบ่เขาเอาขวบมาตั้งแต่พุ่นบ่อัน
แม่ มาแต่น้ำโค้งไงคน
จากนี่ไปหาน้ำโขงนี่ไกลอยู่บ่
ไกลอยู่
จักลักฮะประมาณ
ประมาณนั่นแหละ
ห้า
แปดสิบกิโลคนแหละ
แปดสิบกิโลเลยบ่
เออ บอกว่าเพิ่งเก็บพอได้เติมอยู่
โอ้แปดสิบกิโลเนาะอันนี้คือปลาน้ำโขงก็แม่ค้าก็จะเอามา
เออ
ส่วนนี้ก็เป็นหอยน้ำโขงนะฮะ
หอยหน้าหอยกระต่าย
เฮ้ บ่ <laughs> นึกว่าหอยน้ำโขงเลย
หอยหน้าหอย
เออแม่ค้ากับบ่บอกจักคำเลยก้มหน้าก้มตากดคำนวณเงินอย่างเดียวเลย
จ้ะหอยจ้ะหอย
อ่ะหอยจ้าหอย
กินแล้วจะติดใจจ้ะ
หอยขี้กระ หอยขี้กระต่ายบ่
หอยหน้าหอยนาจ้ะหอยกระต่ายอร่อยไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ
โอ้หอยหน้าเนาะ เอาดูดูดูหน้าแม่ค้าหน่อยสิว่ากินแล้วจะติดใจจริงหรือเปล่าดูสิอ่ะแม่ค้าพูดหน่อยกินแล้วจะติดใจจ้า
จ้ากินแล้วมาซื้อใหม่เด้ออร่อยจริงๆจ้า
นี่หอยแม่ค้าน่ากินมากนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ
หอยไหมคะน่ากินมาก
ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
เฮ้ยมันหัวขวน
หัวขวัญก็แบบมาพี่น้องครับติบข้าวครับนี่ลักษณะนี้ติบข้าวนะครับเป็นติบข้าวที่ซื้อไปฝากแม่เฒ่าหรือพ่อปู่พ่อตาแม่ยายนะครับเขาจะรักเขาจะหลงเรามากเพราะว่าใส่ข้าวเข้าไปแล้วมันจะทำให้เรากินข้าวอร่อยนี่ครับติบข้าวครับพี่น้องครับจากฝั่งสปปลาว
ใส่ข้าวเหนียวใส่ข้าวเหนียวจ้าใส่ข้าวเหนียว
ก็จะมีฝาเหมือนกัน ใส่ข้าวเหนียวเนาะ
ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อยู่นี่ติบข้าวนี่ใส่ข้าวเหนียวด้วยครับพี่น้อง <laughs> คือใส่ข้าวเจ้านี่มุนเอเล่ปานห้ำหมดเด้นี่นะ <laughs> อันนี้ขนมครับ
ทอดขนมจ้าทอดขนมทอดไก่ค่ะ
เป็นแม่ค้าเนี่ยมาบอกเป็นคักเนาะเออเอาห้องห้องคนมาซื้อกินเนี่ยห้องในห้องเนี่ย
มาซื้อนะคะเด้อทอดขนมทอดไก่จ้า
นี่ทอดขนม
จ้า
ทอดไก่นะฮะแต่ขั้นโมเบิงตุ๊บเจือกินไปพร้อมกันเลย
เออคนไทยเอิญ คนไทยเอิญกล้วยแขกแมันบ่
โอ้ครับแมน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 กล้วยแขก
จ้า
ซื้อเมื่อกินบ่ได้ครับต้องถ่าให้แขกมากจังเอาเลยจ้ะ <laughs> กล้วยแขก
บ่ว้าย
<laughs> ผักพริกผักไผ่มีครบเบิร์ดแล้วครับพี่น้องครับอืม นี่ครับตลาดช่องตาอูนะครับ ก็จะมีสินค้าประเภทของใช้นะครับ เสื้อผ้าหน้าแพรกับผงกระเป๋านะครับ เราก็จะมาย่างไปย่างมานะครับ ก็เตรียมเงินมาหน่อย <laughs> ถ้าเอาเงินมาหน่อยก็สิบ่ได้ซื้อหยังนะครับ คือบ้าวเตอนี่นะครับ ถ้าเอาเงินมาเยอะก็จะได้ซื้อนั่นซื้อนี่เมื่อหน่อยนะครับ นี่เมื่อกี้เจอกระเป๋าสวยๆนะฮะนี่ฮะนี่กระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ ก็อยากซื้อเออถ้าไม่เอาเงินมาก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออคุณเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นทั้งในนะครับ อืมอันนี้ครับเป็นมียาสูบพี่น้องเลยหนึ่งร้อยนะฮะขายดีป่ะโอ้เสื้อผ้าหน้าแพรมีเยอะเลย ของใช้นะครับฟังทั้งหมดก็จะเป็นของไส้พี่น้องเลยเป็นประเภทจักสานนะครับ พวกจักพวกของไส้ในแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ อืมผู้ใดมาความร่ำความรวยกันมาซื้อเอาทองเอาตุ้มหูนี่พี่น้องเออได้กะพี่น้องโอ้กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดูสินี่กระเป๋าพี่น้องงามๆนี่เอองามๆเลยพี่น้องนี่สวยๆเลยครับกระเป๋าพี่น้องมักแบบใดกันมาเลือกเอานี่เป็นของใช้ครับของประเภทของใช้ทองหยองนี่ครบเบิดพี่น้องเลยหมวกก็มีนะเสื้อผ้าหน้าแพรใส่ของป่าอยู่เลยนี่พี่น้องสงสัยร้านนี้จะเป็นร้านของป่าครับไปไปเบิ่งพี่น้องมาสวัสดีครับโอ้เป็นเห็ดหยังครับอันนี้นะเห็ดปวกลาว
ดินเขาจะสั่มกว่าดินเฮาดินอันนั้นสีเข้ม
อืม เห็ดปวกลาว
เฮ็ดฟอนี่โลละร้อยเฮ็ดฟอนี่
นี่นี่นี่พี่น้อง
เออก็รูดให้โลแปดสิบบาท
เห็ดปวกลาวจะทั้งใหญ่ทั้งยาวขายอัน
อันละร้อย
กล่องละร้อยบ่โอ้เห็ดปวกลาวนี่พี่น้องขายกล่องละร้อยอันนี้เห็ดเพาะเนาะ
จ้า เฮ็ดฟอโลละร้อยโลละร้อยแม่น
เห็ดเพาะลาวคือกันบ่นี่ก็ได้ อืมอันนี้ก็อึ่ง
อืมเขียด
อึ่งย่างพี่น้องเอ้ยเบ้าคักอยู่เด้นี่
อืมเพิ่งย่าง
อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้งอันนี้ก็ผึ้งย่างบัดนี้
เพิ่งขวดละสองร้อยเพิ่งสามอันร้อย
อืมอันละสองอันละสามอันร้อยบ่
สามอันร้อยจ้าอันหนึ่งสี่สิบบาท
อือหือนี่สดๆเลยนะครับ
สด
เพราะว่าตัวผึ้งยังบินบึงบังบึงบังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอืมได้เบิ่งเลยครับนี่ครับผึ้งสดๆเลยเพราะว่าอย่างผึ้งยังบินอยู่ครับพี่น้องนี่
อันอ้ายมาเล่นช่องตะอูผมซื้อแนวย่างฝากนี่นี่ย่างปูย่างปลาย่างหมาย่างไก่
อืมใส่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 
นี่จ้ะ
ย่างในเบิร์ดครับนี่
โอ้บ่แม่นอันนี้อันนี้คน
อะไร
อันนี้เล็กยาง
นี่นี่สแตนเลส
โอ้สแตนเลสยางดีเลยบ่
ไม่ต้องเลย อืม
แมนบ่ผุบ่พังมีแต่เสีย
อืม
เขาหลัก
<laughs> โอ้ยนี่น้องหยังก่อนนี่นะ
ตุ๊กจ้า
น้องตุ๊กเจ้าของร้านอยู่นี่มันบ่
จ้า
คันมาตลาดช่องตะอูนี่มาหาน้องตุ๊กได้เลยบ่
ไหนเลย
โอ้ขายเครื่อง
มีแต่มาสื่อซอย
ของขายหลายๆเนาะ
ตอนนั้นมาได้
ของจักสานก็มีหลายอืมน้องตุ๊กก็เป็นตะแพงตะแพงนะครับนี่น่าฮักนะครับอัธยาศัยดีครับขายเครื่องขายของต้อนรับแขกดีดีหรอกครับนี่ น่าเห็นว่าขายดีดีขายมันหมานเด้อ
จ้า ใครที่มาเที่ยวซองตะอูก็อย่าลืมมาหาเฮาเลยในซองตะอูก็มีของขายหลายอย่างเลยเด้อบ่ว่าจะเป็นเห็ดหอนหรืออีจังพวกเครื่องจักสานก็มีครบเบิดจ้า บ่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องหยังก็มีครบเบิดแหละ ฝากมาอุดหนุนหาหนูแหน่เด้อ
เอ้ยสบายดี